ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่คูโบต้าได้ผลิตรถดำนาเพื่อตอบสนองความต้องการการใช้งานของเกษตรกรไทย ทำให้ทีมวิศวกรของคูโบต้าได้ใกล้ชิดเกษตรกร ทำให้พบความต้องการของลูกค้า ที่ต้องการรถดำนาที่มีความทนทานมากขึ้นและประหยัดน้ำมันมากขึ้น ดังนั้นวิศวกรของคูโบต้า จึงได้มุ่งมั่นค้นคว้าทดลองและพัฒนารถดำนารุ่นใหม่เพื่อตอบสนองเกษตรกรจนสำเร็จกลายมาเป็นรถดำนาคูโบต้านั่งขับหกแถวดีเซล สิ่งแรกที่เกษตรกรให้ความสำคัญคือการประหยัดต้นทุน เราจึงได้พัฒนาประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ดีเซลให้กินน้ำมันน้อย ด้วยอัตราการใช้น้ำมันเพียง ศูนย์จุดเจ็ด ถึง ศูนย์จุดเก้า ลิตรต่อไร่ช่วยลดค่าใช้จ่าย อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญกับเกษตรกรผู้ใช้รถดำนา คือการทำงานได้อย่างต่อเนื่อง เราจึงพัฒนาเครื่องยนต์ดีเซลให้มีขนาด สิบเจ็ดจุดสาม แรงม้า แรงบิดสูงกำลังเครื่องไม่ตก ทำให้ลุยหล่มดีเยี่ยม และสามารถปักดำได้ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง ไร่ต่อวัน และอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของเครื่องยนต์ดีเซลที่ทนทานดูแลง่ายทำให้ประหยัดค่าบำรุงรักษาจึงทำให้รถดำนาคูโบต้านั่งขับหกแถวดีเซลทนทาน สามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพตลอดเวลา นอกจากนั้นเรายังปรับปรุงช่วงล่างให้มีความทนทานสูง โดยมีการปรับชิ้นส่วนในหลายๆจุดให้มีความทนทานมากขึ้น เพื่อให้การปักดำมีประสิทธิภาพมากขึ้นรถดำนาคูโบต้านั่งขับหกแถวดีเซลเรายังได้เพิ่มระบบออโต้มอนโรหรือระบบรักษาสมดุลแผงปักดำอัจฉริยะเทคโนโลยีเฉพาะของคูโบต้าช่วยรักษาสมดุลของแผงปักดำไม่ให้เอียงไปข้างใดข้างหนึ่งขณะทำงานในพื้นนาที่มีชั้นดินแข็งไม่ราบเรียบทำให้ความลึกในการปักดำสม่ำเสมอปักดำสวย ต้นข้าวเติบโตเสมอกันตลอดทั้งแปลง การใช้งานที่ง่ายคล่องตัวและสะดวกสบายเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญ ทางเราจึงออกแบบรถให้มีการทรงตัวระหว่างการทำงานมีความสมดุลมากขึ้น เมื่อทำงานในนาหล่มจึงสามารถปักดำได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมเปลี่ยนรูปแบบการปรับตั้งความตึงสายพานจากแบบสปริงมาเป็นแบบสกรูขันปรับตั้งสามารถปรับความตึงของสายพานขับปั๊ม เอช เอส ที ได้อย่างเหมาะสมช่วยให้ทำงานได้ต่อเนื่องและลุยหล่มได้ดีและเพื่อความเหมาะสมกับการใช้งานในลักษณะที่แตกต่างกันเราจึงออกแบบให้รถดำนาคูโบต้านั่งขับหกแถวดีเซลสามารถปรับตั้งการทำงานได้ตามต้องการในลักษณะต่างๆดังต่อไปนี้ ชุดคลัตช์ควบคุมหัวซ่อมปักดำสามารถหยุดการทำงานของหัวซ่อมปักดำที่ไม่ต้องการใช้งานโดยไม่ต้องหยุดรถทำให้เก็บงานในแปลงได้โดยไม่สิ้นเปลืองต้นกล้าระยะห่างระหว่างกอสามารถปรับได้ถึงห้าระยะได้แก่ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด และ ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร ความลึกในการปักดำสามารถปรับได้ถึงห้าระดับตั้งแต่ สองถึงห้าจุดสาม เซนติเมตร ปรับจำนวนต้นกล้าต่อกอได้ตั้งแต่ สามถึงแปด ต้นต่อกอ ปรับปริมาณการส่งกล้าโดยเลือกจำนวนครั้งการส่งกล้าในแนวนอนได้ตั้งแต่ สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบหก ครั้งจึงทำงานได้อย่างเหมาะสม รถดำนาคูโบต้านั่งขับหกแถวดีเซลรุ่น เอ็น เอส พี ยู หกสิบแปด ซี เอ็ม ดี คืออีกหนึ่งความภูมิใจของสยามคูโบต้าเพื่อตอบสนองความต้องการของเกษตรกรด้วยเครื่องยนต์ที่ทนทานกว่าเดิมมีกำลังเครื่องยนต์ที่สูงขึ้นและที่สำคัญที่สุดประหยัดน้ำมันมากขึ้นใหม่รถดำนาคูโบต้านั่งขับหกแถวดีเซลคุ้มดีทนดีลุยดี อีกหนึ่งพลังขับเคลื่อนเกษตรกรรมไทย